อ่าวันนี้มาทดสอบ มอเตอร์ REDCON ครับ มอเตอร์ REDCON โฟกัส REDCON สองสองหนึ่งเจ็ด สามพัน เค วี จะดูว่าแตกต่างกับ อี ดี เอฟ จะต่างกันเยอะไหม อันนี้ก็คือทดสอบก็คือใช้รีโมทของ Futaba ที แปด เอฟ จี แล้วก็แบตเตอรี่ของ อ่า บี ที สองพันหก เนาะ ลอง test ดูว่า อ่า มันได้ได้ได้ มอเตอร์มาใหม่ ลองดูว่าอัตราจะเป็นยังไง โยกสคริปต์ทดสอบ aileron เลี้ยวซ้ายซ้ายยกเลี้ยวขวาขวายก ซ้ายลง up ขึ้น down ลง มาลองมอเตอร์ อ่า REDCON ครับ สองสองหนึ่งเจ็ด สามพัน เค วี ตอนนี้ warm warm เอา warm มอเตอร์ก่อนครับ warm มอเตอร์ก่อน ดูอาการก่อน อาการเป็นยังไง เสียงจะนิ่มๆหน่อยเพราะว่าตั้งใบห่าง เสียงจะนิ่มหน่อยครับ เพราะว่าเอาใบห่างจาก อ่า จากตัวหน่อย จะลองดูว่าจะบินได้กี่นาทีครับ ตอนนี้ก็ warm warm up ก่อน warm มอเตอร์ก่อน นาทีครึ่งผ่านไปครับ ตอนนี้วอร์มกันครับ ก็ไม่ลากยาว ลองมอเตอร์ก่อน กล้องบิดหรือเปล่า
มองเห็น
ไม่บิด
ที่ดวงดาว
ลากยาวครับดูมอเตอร์ เบานิดนึง ลองสักสี่นาที เหมือนแบตเหี่ยวอ่ะ แค่สามนาทีเอง เดี๋ยวขอลงก่อนครับ เหมือนแบตเหี่ยว เวลาเราลงเราก็ลง ลงลงอ่าทวนลมครับ เราลงแล้วเราก็ทวนลม ทวนลมลง โอ้โอ้โอ้ มาสูงไปหน่อย สูงไปหน่อย โอเคครับ มอเตอร์ ร้อนครับผมก็ซื้อมาทดลอง ลองดู เอาตอนนี้มาเดี๋ยวลองมาวัดแบตดูครับ ว่าเท่าไหร่เอาวัดกันสดๆเลย แป๊บหนึ่ง วัด อันนี้วัดแบตเตอรี่ กล้องจับใกล้ๆดิ ว่าเหลือเท่าไหร่ กระแสไฟสามห้าหก สามจุดห้าหก ถือว่าน้อยมากเลยสิบจุดเจ็ดศูนย์ อ่า ครับ จบแค่นี้ครับ